ยังกันอีตายออกแล้ว ไอ้ยะ จังไรกันนักหน้าล่ะ แม่อีตายออกกันอยู่แล้วนี่ เฮ้ย แม่กูให้นอนสักเดียวอีไปไหนซะดู ปล่อยไปหาหมอเสียแปงต้องดวงนู้น ไปลองแลตะ จังไรกันนักแรงเหรอ แกก็อีตายกันแล้วนี่ คนเราตายพาสมบัติไรไป ตามใจเคย นี่กูไม่เกี่ยว กูจนพันนี้นะ เวลากูอีตายนี่กูได้ตายกูแล้ว กูอีถามมาตามใจเคย ยังสมบัติ แต่สมบัติมันตามไปมั่ง มึงกะแหลงถูกอ่ะ แล้วจังไรกันแรง นี่แสดงว่าตอนนี้ผมนั่งวิเคราะห์ว่าแต่คนเราผัวเมียไม่ว่าคู่ไหนๆ เข้าใจ เรื่องนี้ไปถามเลดินแควดดู ถามใครก็ถามแควด ไม่แควดไหน แควดที่เกี่ยวกับนางงอง ผัวเมียไหนไม่ว่า ถ้าบังเกิดหมดเรื่องทางเพศแล้ว เอาแต่เถียงกันได้ คนเราถ้าผัวเมียไม่นอนแค่กันแล้ว เอารับรองเถียงกันตาย มันไม่อยากไปกัน แต่ถ้ายังมีทางเพศ เอาตะ เอาตะ พอดีพอร้ายจะต้องเอาไป เอา อย่ากูนะ นี่แสดงว่าตอนนั้นหมดแล้ว ไอ้ไรหมดนะ นี่ อุบาทว์ อ๋อ อุบาทว์ ไม่อุบาทว์หรือมาโดคนแก่อยู่ล่ะ อ๋อ แสดงว่ากูอุบาทว์แต่กันเลยดังนี้ แล้วถ้าว่ากูอุบาทว์ เอาแต่อุบาทว์นี้ไม่ใช่อุบาทว์ไปแต่กูคนเดียว อุบาทว์กันมานานแล้ว รุ่นปู่ตายายสมัยก่อนต้องอุบาทว์มาก่อน เมื่อเราที่เกิดมาได้เพราะคนเฒ่าๆ แต่แรกเลย แสดงว่าคนแต่แรกอุบาทว์กันแล้ว หาแล้ว ทำไมคนเหล่านี้เราเกิดมาปรือ เขาเรียกว่าสืบพันธุ์ เรื่องธรรมชาติมัน ถ้าเรื่องนี้อุบาทว์ เวลาเขาแต่งงาน หม้อแขกแจกเหล้า เราไปขอลูกสาวใครดึกแล้วก็ตกราคาตั้ง 200,000 300,000 แสดงว่าเรื่องนี้เรื่องอุบาทว์แล้วกันแล้ว เวลาเราไปงานเนี่ย เราต้องทำบุญช่วยงาน 200-300 500 แสดงว่างานนี้งานอุบาทว์แล้วกันแล้ว อะไรกันไปแล้ว มึงกะแหลงถูก นี่แสดงว่าเธอนี่หมดทางเพศแล้ว
ยังแกนได้เนี่ยมันขี้คร้าน
ในคนบ้านเรา <laughs> คนบ้านเรามันขี้พันนี้เนี่ย พอแก่สักนิดปลาไม่นอนคนแย่งกัน นี่ๆๆ ไปแลจีน ไปแลจีน จีนนู้นตับเตียงไปแลตำเช้านี่ พยายามตักตีเท่ตรงนั้นแหละ อ๋อ เอาแล้ว โอ้ ดูกรอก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  ออกกำลังกาย กันนี้เรื่องทางเพศก็ถือเป็นเรื่องออกกำลังกาย น้ำหล่อลื่นจะทำให้ชีวิตยั่งยืน แสดงว่าเธอนี่
กูมันแกนได้เลย แต่มันดี มันหมดอารมณ์
นี่ จริงๆ จริงๆ ผมเห็นด้วย มันอยู่ที่คนหญิง ลางทีถ้าคนหญิงไม่เล่นด้วยเราก็ไม่มีอารมณ์
มึงแหลงถูกกันปกติ มึงกว้างขึ้นนั่นปกติ
ไงนั่นแน่นอน ถึงเรื่องพันนี้คนหญิงนั้นต้องเตรียมพร้อม กินข้าวเสร็จแล้วอาบน้ำแล้วต้องทาแป้งให้เรียบร้อย พอทาแป้งเสร็จก็นี่กินข้าว กินข้าวเสร็จอีนอนอีไรนี่ พอผัวเข้าแค่นั้นต้องมีอารมณ์ ผัวไปถึงต้องถึงจูบต้องมีอารมณ์ ถึงเสียงครางนี่สำคัญ
เสียงอะไรก็
คราง
เสียงคราง
อันละครางสำคัญ เติ้นเคยทราบก็ไม่แต่เด็ก ฮะ เติ้นเคยทราบก็ไม่แต่เด็ก ที่เขาแต่งงานกันนั้น ที่เขารับแม่หม้ายมานั้น
โอ้ กูเคยทราบเลย
ฮะ ถึงได้ยินเสียงคราง
กูได้ยิน
ถึงพันพรือมั่ง
กูก็ทำท่าไก่จ้อง
ถึงนี่เนี่ยเสียงครางสำคัญ เสียงครางหลังที่เราเห็นกับตาไม่แจ่มร้อยได้เสียงครางเว้ย แม่มีอารมณ์เว้ย แล่นไปเมืองลุงโน่ เสียงคราง ในนี้คนหญิงจะต้องมีเสียงคราง ตั้นเปลว เราไปนั่งร้านอาหาร พอไปถึงนั่งโบเด็กนักร้องไม่แจ่มรังเกียจ กูแบกไม้ยางแก่ตายดีๆ แวะร้านอาหาร นักร้องมาถึงนั่งในตัก นั่งในตัก ถึงแล้ว แน่ นั่งในตัก แต่นี่มันดุงดึก ดุงจุดนั้นเลยถึงวัน วันโต โต โต ถึงนึกแลนี่ เราไปถึงจับถึงต้องมันแหมเอ้ย แหมมันครางเว้ย ได้แรง ถึงเสียงครางสำคัญ เราไปถึงจูบเมียมันต้องสำคัญ ต้องต้อนรับมันต้องร่วมกันเรื่องเหล่านี้ ถ้ามันเกิดความสนุก เอาจ้ะ แล้วจะไม่หมดทางเพศ อายุยืนนั่น ลองแลจ้ะ เอาจ้ะ เติ้นเชื่อไหม
กูก็ทำท่าเชื่อแต่มือแดง
ลองแลจ้ะ
เติ้นได้ยินแล้ว แต่หน่วยแรงเดียว ได้ยินแล้วแหละ ถึงเรื่องครางมันสำคัญแต่นี่มันเป็นเพื่อกันมันมีอารมณ์ เรื่องเห็นกับตาหน่วยว่ามันสู้ครางไม่ได้ คนหญิงไม่เห็นเลย เพราะว่าเรื่องไอ้เรื่องเห็นทั้งตัวกับขาอ่อนมันสู้ขาอ่อนไม่ได้ ไอ้หน่วยแรงกับโต๊ก เรื่องเสียงครางกับโต๊ก สู้ครางก็เลยมั่ง นี่ดมก็อย่างนี้ ครางก็เลยที่ ครางก็เลยที่ โอ้ย ว่าครางให้มีอารมณ์ นี่นมก็อย่างนี้ เจ้าของยังไม่ทำไมเจ้าของกูย่ำเลย โอ้ย ว่าครางให้มีอารมณ์ โอ้ย อย่าแตดแหมมันโจบุกูอะ
เปรต เปรต โอ้ย
โอ้ย เปรตนี่กันเลย โอ้ แต่ทำตอนนี้ตกลงตรงมาวัด โอ้ ละปฏิบัติธรรมาคำปลาร้อน ไพรวัลย์พยายามตอนนี้ตามมาดอน ความรีบร้อน ชวนพี่ชายมันไม่ใจ โอ้ ตะวันใจไปได้แล้วนะพี่ พี่หนูนุ้ย วันนี้ก็เตรียมตัวไปไร่เถอะนะพี่
เอาแล้วนี่แกบุญ
แม่ไปตั้งนานแล้ว
แล้วแกยันจริงพอดี
โอ้ แกบุญนี่น่ากลัว กันน่ากันจะปลูกผักนู่นปลูกนี่ ตั้งๆ ที่ขายไม่ได้ แต่แกฉลาดแกมาแปร แปรพรือ โอ้ ลางทีมึงแลไปมันขี้หนูมาถึงก็ไม่ใช่ซื้อ แล้วแกแลกมันขี้หนูนี่ แล้วก็ผักกับมีราดหน้า บ่เราได้แตกเลือดอยู่
มาปัญญาจริง
เตรียมตัวเถอะนะครับ ผมเตรียมข้าวห่อเรียบร้อยแล้ว
มึงแลไปวันนี้จะกี่วันที่อะ เต็มเบ้าแล้ว
โอ้ เด็กแต่ยมย่อยเร็ว นี่เด็กชายขนาดนี้ไปแลเด็กหญิง โอ้ เด็กหญิงมึงนึกแล ตรอกแรก ตรอกแรกฮะ โรโรฮะ ได้ผัวแล้ว ตรอกแรก ตรอกแรกฮะ ได้ผัวแล้ว ได้ลูกแล้ว
ลูกใคร ลูกกูนี่
เออ นี่ แล้วคนก็ละลูกกูกำว่า ไอ้ผัวเดียวเมียเดียวมาไม่พืช สองสามสี่ปะนัว
ไม่รู้ใจมันแทนใคร
แทนแม่มาเลย แล้วก็รอแม่ โทษเมียกูไม่ได้ กูเหนื่อยปะ
แต่มึงเอาใจจริง
แต่แล้วก็แลกพอได้ปะโนปะนี่ พี่น้องผู้แทน พี่น้อง อบต. นี่แหละ กระป๋อก็เลยมันยากนี่ แต่เด็กสมัยนี้โปรเลย โยกันไม่ได้ก็เลิกเสีย โยไม่ได้ก็เลิกเสีย แต่เราลากกันจนนู้นแม่ ยัดแม่แกตายแล้ว โยกันไป ทนกันไป ตีกันไป แม่เอ้ยแม่
ไม่รู้แล้วปะ โยปานนั้นแหละ
เตรียมตัวเถอะนะครับ ผมเตรียมข้าวห่อเรียบร้อย แต่พี่นุ้ยตามผมมาเถอะพี่ เดี๋ยวแม่จะคอย
ว่าไปเจงกัน กำตกไปเลย ไปก็ไปกัน รอยแก้ไปในแรง แล้วไปทุกวัน
เรื่องไปร้าย แล้วกูเบื่อไอ้นี่เรื่องร้าย กูเลิก เลิกจะพอได้
ไรเป็นพรือเนี่ยมึง
จะกับร้ายไม่ก็จะมึงไปแหลงเรื่องร้ายแล้วมึงเบื่อ นี่ก็พอแหลงเป็นนิทานหน่อย
ใช่
คือปันเด กูแต่ได้เลิกเรื่องร้ายนี่ก็ไปแหลงพลางเดินพลางที่
กูเปล่าแล้วก็พอแหลงกี่หยุดนี่
ที่ปันเปลือเขาที่ว่ามึงเลิกเรือเบื่อที่ว่ามึงเบื่อเรื่องทำร้ายพ่อนี่ พ่อมึง แม่บอกพ่อแกทำร้ายกูก็โยกกันนั่นเลยนะแกคนกันนี่ทำร้ายเหนียวเมานี่ ดูนี่แกออกเลยเหนียวเมานี่ดูตอนที่แบดก็ที่เมาเลย กันนั้นเลย ตึงเก่านี้กูนั่นไปต่อนกคุ้มมึงนี่เดี๋ยวจบนักได้จริงแล้วนกคุ้มโอ้กูจบ กันนี่ไปต่อนกคุ้มพ่อไปต่อนกคุ้มพ่อแกก็คว้าเหนียวเมาคว้านกลาเลย อ๋อไม่คว้ากันนกลามกินมดกันนั้นเลย ก็แต่แล้วกูก็ไปต่อนกคุ้มก็พานกคุ้มไปตึงตังอยู่ พอตังแล้วกันนี่ก้องใจว่าถ้าทำไมคว้าว่าอูเขี้ยวกบนกเรีย มึงคว้า เดี๋ยวใจคนยิงเลย ไปสื่อเหนียวเมาหรือไปใจก็ไม่รู้ พอไปถึงไปโยกแล่งกับปอตูตี คนยิงงั้น แล่งกับตูตีเดี๋ยวใจกับปอก็ควัดคนยิงงั้นมึงเลย พอมึง ไอ้ยะ โอเคอุบาทนี่ปอนอุบาทแรงแล้วกับคนยิงงั้น เรียกกันอย่างแคบเราเรียกกันพอควัดเสร็จแต่พอดีไอ้เกียร์นั่นแหละเกียร์ว่าบงแต่ทำไมนี่ไม่เร็ว ไอ้เกียร์กำจำไอ้เกียร์ว่าผมคบวันในตัวยิงเลยนานเรื่องมัน บอกก็วันตัวยิงนี่ก็ตีนี่ตัวยิงว่าเกียร์ก็วัน นี่พอก็อุ้มไอ้ตัวยิงนี่ตัวยิงกอดคอพอก็อุ้มไปตั้งอันเลย ยกไปตั้งอันยกไปตั้งอันเลย กันนี่บากหน้าไปตึง อีตังดอกกุ้มกูแล้วกูก็ อีลงมาดอกกุ้มกูดอกกุ้ม ตุ้มหนังตองวันเล่นบานกันพอก็ไปต่างไอ้ตัวยิงนี่ก็ไปต่างนึงเอา ที่นั่นก็กูว่าลบบานว่าพ่อกูลบบานหน้าเลือดไปใช่อีตัวยิงนี่จะแตดแม่มลบไปอยู่บ้านกูแล้วแหละ แสดงว่ามาปึงแบบบ้านรู้แล้วมันนี่ไปไหนมันลบเรินหมดเลย ไอ้ยิงนี่เมียกูนี่อ่ะนั่นเลยไอ้ยะ ไอ้แม่ปอเต้าเรียกเมียมันยังมาเล่าเปื่อนเอาเกลียดกู อย่าเลยตอนนี้จะไม่ได้ ชวนปีใจเดินทาง ระเบิดอย่างปรารถนา ก็รอจอไป ก็ย้ายกระได้เวลา ตรงไปรายที่ใจควร ไอ้ที่ใจควร ตรีนางนี้ก็ไม่ใช่คนอื่นไกลที่ไหน ลอแดงก็คือพระธิดาสาวของพระเจ้าแสงอาทิตย์ และพระนางเจ้าจิตรประภา ในขณะที่พระองค์ย้อนรอยถอยกลับมาสู่ประเทศชาติบ้านเมือง พระมเหสีก็คลอด พระธิดาก็ทรงพระนามว่าฟ้าหญิงราตรี ดังที่ถนนทำนาย เวลาผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็วทีเดียว ฟ้าหญิงราตรีโตเป็นสาวแล้ว สนทนาหารือกับสนมอย่างไรครับพี่น้อง หาความเข้าใจต่อ ก็ละประปายบ้านปัดมา มาที่นาร้องนั่ง ประปายบ้านปัดมา มาที่นาร้องนั่ง บ่าวนางหลายคน ปองก้นหลัว อายุ 17 มาสวยเด็ดทั้งตัว นึกปรือยอเมื่อฤดูแรกหนาว เลือดมันแล่นทุกเส้นทุกสาย มองใต้เสือร้องก่อนเหนือก้าวเปิด เข้ากับแดงปลาตามอาจังแตงเติม ในใต้เสื้อท้องก้อนเนื้อใกล้จิต เมื่อคืนก่อนน้องนอนต่อเรือ มือกระมาแดงกูกว่าแดงตามนิดนะ อย่าเตียงคือกะที่กะอื้อตำปิดรู้ว่าปิดปิดรู้ว่าจิตไม่ดี ได้ที่บ่าวน้องสาวนึกไร บอกพี่ได้ไปบัดเสีย ยามค่ำคืนดึกดื้อปันนี้ นึกดูนึกดีน้องไม่บายใจ เมื่อคืนก่อนว่าได้นอกระจัด ตอนนี้รอดวัดไม่รู้ก่อนได้ บิดตัวแต่ดอกขี้เกียจตามใจอยากให้ตายก็ไม่ได้เลีย เราไปละเจ้าตะกะตะกว้าวแต่บ้าน เราไปละเจ้าตะกะตะกว้าวแต่บ้าน กลัวบาดาที่ก็ไปบวชจีเสีย เมื่อยามหนาวบ้าวบ้าวนึกเมียครั้นยามหนาวได้กะดาวทุตน บ้าวตามนี้พอมีมั่งไหม คิดถึงพี่ชายคือนอนร้อง พยายามไกลกันตัวฉันทุกตน ถ้าตนน้องไหวก็กระจายคนไหน คนตามนี้มีไหมนะบ่าว บอกอาจารย์บอลนะดักมาจองอาจารย์ เป็นเจ้าตั้งทียังไม่มีผู้ใด อยากได้น้องพี่ลองติดต่อ ดอเรื่องติวซอดหรือตองมัน พี่ทำกันน้องพี่